สวัสดีครับท่านที่ติดตามรับชมช่อง 101 อีสานบันเทิงทีวีครับ วันนี้มาพูดถึงเรื่องแลนด์บริดจ์หน่อยนะครับ ที่หลายคนครับพูดถึงไม่ว่าจะเป็นสสฝ่ายค้านพูดถึงครับ ในการต่อต้านในการที่ไม่เห็นด้วยของโครงการนี้ ยกสารพัดเรื่องครับเข้ามาค้านนะอวดตนข่มท่านเป็นผู้รู้มากครับ มันมีเรื่องอีกเรื่องหนึ่งครับที่มันคัดค้านกันที่สมัยก่อนครับ จนนโยบายที่ต้องตกไปก็คือ นโยบายความเร็วสูงรถไฟความเร็วสูงนะครับ ซึ่งปรากฏว่าออกมาพูดหลังๆเนี่ยนักวิชาการนักวิชาเกินต่างๆก็ออกมาพูดบอกว่าสิ่งที่ควรจะทำในตอนนี้ไม่ใช่ว่ามาแจกเงินหมื่นให้กับพี่น้องประชาชน แต่สมควรที่จะทำรถไฟความเร็วสูงเชื่อมต่อกับนานาอริยประเทศเขานะครับ นั่นหมายความว่าสิ่งที่คัดค้านแต่ก่อนเนี่ยมันผิด ดึงประเทศให้ตกต่ำดึงประเทศให้ก้าวมันช้าลงครับ นี่ก็เช่นเดียวกันครับ เรื่องการที่จะทำโครงการต่างๆที่รัฐบาลผุดขึ้นมาครับออกมาต่อต้านออกมาคัดค้านกับหมายความว่าไงครับ เป็นพวกทวงความเจริญหรือเปล่าครับเนี่ยต้องถามกลับไปนะผมไปต่างประเทศเพิ่งกลับมาครับ ปรากฏว่าประเทศเขาเนี่ยครับ ขนาดเขาเนี่ยเศรษฐกิจมันไม่ดีนะครับเขาก็มีรถไฟความเร็วสูงนะครับเป็นทางเลือกให้กับพี่น้องประชาชนกับหรือต่างชาติที่เขาเดินทางไปทำธุรกิจกับนี่แต่ประเทศไทยเนี่ยครับควรที่จะมีหลายๆอย่างแล้วครับพอเห็นประเทศนั้นประเทศนี้ก็มีเขาก็อยากมีบ้างครับแล้วก็มาด่ารัฐบาลที่กำลังจะพัฒนาที่จะทำคุณประโยชน์ให้กับประเทศชาติให้ประเทศชาติมันเดินต่อไปได้ครับมันก็แปลกดีเหมือนกันครับไหนบอกความก้าวหน้าอยู่ที่พรรคการเมืองที่มีอุดมการณ์ที่มีความคิดก้าวกระโดดกับเป็นวัยรุ่นนะฮะรับรู้โลกโซเชียลต่างๆเนี่ยดีนะฮะแต่ปรากฏว่าการกระทำเนี่ยครับผมต้องใช้คำว่าบัดซบอ่ะ <laughs> ควรที่จะสนับสนุนกันครับ มันเป็นไปได้ยังไงครับโครงการแต่ละโครงการเนี่ยครับมันโกงตั้งแต่ยังไม่ผุดโครงการขึ้นมาครับคิดแค่นั้นก็โกงแล้วนะ มันเหลือเชื่อนะ ท่านใดที่ฟังอยู่ท่านใดที่นะติดตามคลิปนี้อยู่ครับ ควรพิจารณาครับ สมัยหน้าพรรคหาเหวพวกนี้ไม่ต้องเลือกเข้ามาครับ นะ ไม่มีความคิดที่จะปองดองไม่มีความคิดที่จะ พัฒนาอะไรครับ ไม่ได้เป็นฝ่ายค้านหรอกครับเป็นฝ่ายแค้น แปลกดีครับ นะ คิดได้ยังไงครับ ต้องใช้คำว่าแต่ละตัวนี่แม่งแสบๆทางนั้นครับ เนี่ย พอมีปัญหาปุ๊บโยนให้คนอื่นเขา พอดีจะเอาครับ พอเรื่องต่างๆที่จะเข้ามา ประเดประดังเข้ามาครับบอกไม่รู้จัก บอกไม่รู้จักมักจีครับมันเป็นอย่างนั้นครับ เวรกรรมแท้ๆครับ แต่ก็ยังโชคดีของประเทศนะ ที่ไม่บริหารประเทศครับไม่ได้บริหารประเทศครับ ผมมองดูว่า รัฐบาลที่เขามาก็จับไม้จับมือกันครับบริหารประเทศครับ ตอนนี้ก็ต้องบอกว่า พรรคฝ่ายค้านนี่ครับ กลมเกลียวกันดีเหลือเกินครับกลืน เลือดกันกินแล้วตอนนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นพรรคการเมืองเก่าแก่ หรือพรรคการเมืองที่ก้าวที่บอกว่าไปไกลๆนั่นนะฮะ แปลกมากครับ ตั้งหน้าตั้งตาค้านมันทุกเรื่องถ้ากูไม่ได้มึงก็จะดีป่ะนะ ไม่ได้มองเห็นประโยชน์ของประเทศเลยครับ นี่ ไอ้ส่วนพวกที่ เขาเรียกใช้คำว่ากะเลกะลาด <laughs> ก็พยายามที่จะปลุกม็อบครับ พยายามที่จะเอาเรื่อง อดีตนายกครับพันตำรวจโททักษิณหรือท่านนายกทักษิณนะครับออกมาเป็นประเด็นครับ แต่ปรากฏว่าพี่น้องประชาชนเขารู้ทันครับ ต้องใช้คำว่าม็อบกระยิบหมอยอ่ะ <laughs> ต้องใช้คำว่าอย่างนี้เลยอ่ะ ปลุกไม่ตื่นครับ เพราะว่าเขารู้แล้วนะ ว่าคุณกำลังทำอะไรอยู่คุณต้องการอะไร นะฮะ เอาม็อบจะไปนอนหน้าทำเนียบรัฐบาลครับ คือประเด็นน่ะ ไม่มีอะไรมากครับ พยายามที่จะปลุกกระแสครับ ปลุกผีว่าพูดง่ายๆครับ ยุยงปลุกปั่นครับ บางคนก็จ้องอยู่นะ นะฮะ อดีตผู้นำ นะฮะ กลุ่มเสื้อแดงบางกลุ่มครับ ที่อ้างตัวเองบอกแต่ก่อนนี้นะ ไม่ใช่ทุกวันนี้นะ ทุกวันนี้หมดค่าหมดราคาแล้วครับ ไม่มีใครเชื่อถือครับ ดูอยู่ครับ ดูอยู่ข้างหลังครับ ถ้าเข้าท่าเข้าทีก็จะกระโดดออกมาด้วยครับ แต่ปรากฏว่านะฮะ กองหน้าไม่สามารถทำสำเร็จครับ เพราะพี่น้องประชาชนก็รู้แล้วไง นะปลุกกระแสปลุกนะ ใช้คำว่านะ นักโทษเทวดาบ้างล่ะ คุกมีขังไว้กับคนจนบ้างแหละ คนรวยเนี่ยเขาไม่ได้ขัง เนี่ยเอาใช้วาทกรรมแบบนี้ครับ พยายามเอามาพูดในสภาผู้แทนราษฎร นะฮะ คือกลุ่มพวกนี้ครับ แต่ก่อนนี้ครับ เป็นกลุ่มเป็นก้อนมาก็นี่แหละเกาะ อดีตนายกเนี่ยครับเกาะชื่ออดีตนายกมานี่แหละครับเนี่ย แต่ไม่ได้อย่างใจครับบังเอิญมีอำนาจ นะวาสนาได้เป็นสสครับ ปากกล้าขาแข็งครับคิดว่าตัวเองเก่งคิดว่าตัวเองดีครับ แต่ปรากฏว่าพี่น้องประชาชน เขาตามทันเขารู้ทันครับ ความเหลวแหลกครับ เหมือนเด็กครับอยากกินขนมต้องกินให้ได้ ต้องซื้อให้ได้ครับอยากได้ตุ๊กตาต้องซื้อให้ได้ครับ ถ้าไม่ได้ก็ดิ้นทุรนทุรายครับนอนลงไปพื้นลงไปในพื้นครับ จะอยู่ในห้างหรืออยู่ที่สาธารณชนต่างๆก็ ไม่อายทั้งนั้นนะครับทำทุกอย่างครับเพื่อให้ได้มาครับมันไม่ใช่ครับ นี่ประเทศไทยครับ ผมก็ไม่ได้เป็นเบื่อเป็นแค้นครับมีผู้ใหญ่บอกผมว่าประเทศไทยนี่ครับไม่ใช่คนของไม่ใช่ของเราคนเดียวรักกันทุกคนก็จะรักแบบไหนเท่านั้นเองครับ เนี่ย พยายามครับ พยายามที่จะปลุกปั่นพยายามที่จะยุยงส่งเสริมครับ เราเป็นนักธุรกิจครับ ต้องเข้าออกแต่ละประเทศแต่ละประเทศรอบๆนี้ครับ อย่าไปทำทุเรศนะครับ ทำมาหากินมันก็ลำบากอยู่แล้วครับคนเป็นนักธุรกิจที่เราเข้าไปร่วมไม้ร่วมมือกับเขาแต่ละประเทศครับ เอาประเทศจากตัวเองให้มันดีก่อนนะ อย่าแสหาเรื่องครับ ผมพูดอย่างนี้แหละครับ เราทำมาหากินครับ มองตัวเองซะก่อนครับ มองพรรคตัวเองซะก่อนว่าทำได้แค่ไหนครับ อย่าลืมว่ารัฐบาลที่เข้ามาใหม่เนี่ยเข้ามาแก้นะครับ นะ10 ปีที่แล้วนะครับ เราอยู่ในความขัดแย้ง เศรษฐกิจไม่ดี ตามด้วยอะไรครับ ตามด้วยโควิดครับ ต้องกู้หนี้ยืมสินครับ มากระตุ้นเศรษฐกิจครับ ปรากฏว่าเป็นไงล่ะครับ รัฐบาลนี้มาครับ2 เดือน 3 เดือนก็จะเอานั้นเอานี้ครับ การฟื้นฟูประเทศมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆครับ จะกู้มาก็มีปัญหา ในเมื่อเงินไม่มีมันก็ต้องกู้ครับ เราอยากได้รถเราอยากได้บ้านเราก็ต้องซื้อ ซื้อได้ยังไงครับซื้อด้วยเครดิต ซื้อด้วยเงินกู้ครับเราไม่มีเงินสดครับ พอไปได้ทำธุรกิจได้เราก็ผ่อนไป นี่เป็นเรื่องแบบนี้ครับ แต่ไม่ใช่ว่าไปขอเงินพ่อเงินแม่แล้วมาจ่าย ขอเงินพ่อเงินแม่ที่รวยอยู่แล้วมาซื้อเงินสดมันไม่ใช่ครับ อ้างบอกตัวเองหาได้มันไม่ใช่อ่ะ หาได้จากกระเป๋าพ่อแม่น่ะ มันไม่ได้มาจากแรงตัวเองไม่ได้มาจากน้ำพักน้ำแรงตัวเองครับ นี่ ผมว่าพี่น้อง ที่เคยไปชุมนุมเคยออกไปครับเขารู้แล้วครับ นะ เขาไม่ไปร่วมหรอกครับ ม็อบกระยิบหมอยเนี่ยเขาไม่ไปแน่นอนนะต้องบอกกันนะ คุณจะนัดกี่ครั้งกี่ครั้งก็แล้วแต่ครับ เนี่ย อาจจะพวกหิวเงินนะ จ้างไป500 600ครับ ฝ่ายความมั่นคงก็ดูให้ดีครับ ผิดกฎหมายก็ว่ากันไปครับเพราะว่าตอนนี้กฎหมายการชุมนุมก็มีครับพื้นที่ต่างๆเข้าไปเนี่ย ต้องจับครับ ต้องเอากฎของบ้านเมืองมาใช้แล้วครับ นะฮะ ถ้าปล่อยกันอย่างนี้ครับ กูไม่ได้อย่างใจกูก็จะออกไปนะครับไม่สมเหตุสมผล สมัยก่อนครับ รัฐบาลประยุทธ์จันทร์โอชา ปฏิวัติรัฐประหารมาแท้ๆมึงเสือกไม่ออกไปล่ะ ฮะ กลับไปเห็นดีเห็นงามกับเขาด้วยครับ แต่พอเขาจะเอาเข้ามาในร่องในรอยในสภาผู้แทนราษฎรให้เป็นระบอบ กลับจะมาประท้วงกันครับ กลับจะมาทำม็อบครับ มันทุเรศจริงๆ ครับ เอาฝากไว้ครับ แค่นี้แหละนะครับ กับคลิปนี้ครับ อยากพูดอยากคุยกับท่านที่ติดตามทางช่อง 101 อีสานบันเทิงทีวีอยู่นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ